สวัสดีจ้า ไปเฮ็ดงานกันจ้ะ ไป มันมีป้ายยี่ห้อบริษัทเด้เอา อันนี้ออกไว้ก่อน มื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วจ้ะที่เริ่มเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ขับรถไปแต่ว่าบ่อยากเดิน <laughs> ใกล้ๆบ้าน ผู้ใดว่าเป็นเมียฝรั่งแล้วบ่ได้ร่ำรวยมาแต่ไสมาเบิ่งกันเอาเด้อจ้าบ่ต้องเฮ็ดงานเด้พี่น้องบ่เฮ็ดบ่ได้เด้ค่าใช้จ่ายมันสูงเด้อยู่ต่างประเทศ ถ้าสามีบ่ร่ำรวยอีหลีอีหลีนั่นบ่ได้เด้ของเอพ่อใหญ่เลาก็กินแต่เงินผู้เฒ่าซื่อๆนะ กินแต่เงินเกษียณซื่อๆบ่ได้มีรายได้ทางอื่นเนาะจ้ะ อันนี้ก็ต้องมาเฮ็ดงานเอาเอง อยากได้หยังเราก็ได้ซื้อเองอะนะ หักจากค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังมีเป็นของเจ้าของเนาะพี่น้อง ไปแล้วจะถึงแล้วจ้า เอก็จะประมาณนี้แหละ เอจะขับรถมาเฮ็ดงานเอาเองเลย มาช้าจักหน่อยแต่ก็มาจ้ะพี่น้อง มาคือเก่า นี่แหละจ้าฮอดแล้ว ริมทะเลเลยหม้องเฮ็ดงานนี่ <laughs> ได้เบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่แล้วหม้องเฮ็ดงาน ทะเลเด้อจ้าทางนั้น เสร็จแล้วจ้าสามชั่วโมงฮู้ขับรถกลับบ้าน บ้านกับหม้องเฮ็ดงานห่างกัน นาทีเดียว <laughs> ไปไปขับรถ อ่าท่าเรือมาแล้ว เรือใหญ่เข้าแล้วจ้า เรือใหญ่เข้าแล้ว บ่มีเวลาพามาเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนเนาะจ้ะเนาะ อัน ฟ้าวกลับบ้านก่อน มื้อหน้าสิพามาเบิ่งจ้ะ เรือใหญ่เรือใหญ่ แต่ว่าก็ถ้าเพื่อนร่วมงานสวนกัน มื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ท่าเรือหม้อง เอ่อ เป็นเรือเก่าที่เคยเฮ็ดงานจ้ะ เรือที่เคยเฮ็ดงาน กลับบ้านกันรักรออยู่จ้า มื้อนี้ลุงสิมีหมู่บ่บุ แต่ธรรมดาแล้วก็มีแหละหมู่ มีเกือบทุกมื้อ <laughs> มื้อวานก็มีลูกหมู่เพิ่นมานั่งเล่นนำกินกาแฟน้องมิกกี้เนาะ มานั่งกินกาแฟกับลุง ช่วงนี้ประเทศเริ่มเปิดคนก็จะเริ่มเยอะเนาะพี่น้อง คนที่ข้ามฝั่งมาจากเยอรมัน เพราะว่าบ้านป้าเอจะเป็นชายแดนเนาะ เป็นชายแดนอ่าแต่ว่าเป็นทะเลกั้นเนาะ เป็นทะเลกั้น เข้าบ้านกัน เปชอบเอาดากเขาเด้อพี่น้อง ขับรถชอบเอาดากเขา พอยามเราออกมันก็ออกง่ายเนาะ ยามขับออกไปมันก็ออกง่าย สามชั่วโมงผ่านไปไวคักจ้ะ ฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวเจอกัน ไปจ้ะ อาหารเด็กๆ มาแล้ว พุ่น อืม อันนี้ของไฮดิอ่ะ ครับ มา กิน เร็วๆ ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะจ้ะ ต้องเฝ้า เอ่อ พอเด็ก เด็กๆกินอิ่มแล้วก็จะถอนอาหารใส่เป็นอันเดียวแล้วก็เอาฝาชีงุ้มไว้เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ เดี๋ยวป้าเอจะเฮ็ดสวนเด้มื้อนี้ มื้อนี้บ่มีเรื่องเล่าเด้อจ้ะ แต่ว่าก็จะพาไปเบิ่งสวนกัน สวัสดีจ้า หลังจากที่ให้ ให้ไข่เนาะจ้ะ ให้ไข่แล้ว นี่จ้ะยอด ยอดเต็มเลยจ้ะ ยอดเยอะมาก เนี่ย มันจะยอดงามๆ อันนี้เขาจะได้ไข่แล้วเนาะจ้ะ ได้ให้ไข่ไปกระถางละสอง สองหน่วยนะจ้ะ เนี่ย เห็นไหม มีแต่ยอดใหญ่ๆ แต่ยอดงามๆ อันนี้คือต้นบักกูดเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเอาเลยเด้อจ้ะ มันจะมีอยู่คลิปวางบ่ทันได้โดน ประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนาะ อันนี้เพิ่งได้อาทิตย์เดียว นี่คือการให้ไข่ไป ให้ไข่ไปนะจ๊ะ ให้ไข่ไป แล้วก็ แล้วก็เอ็กก็จะทุบเปลือกไข่เนาะจ้ะ เปลือกไข่ใส่โคนเพิ่นไว้เนาะ เนี่ยยอดแตกไหมแบบเยอะมาก ยอดใหญ่ด้วย ยอดแบบใหญ่เลยก็มีจ้ะเนี่ย ออกมาจากโคนเลยเนาะ นี่ ยอดนี่เนาะจ้ะ ยอดนี่ นี่ ออกมาจากโคนต้น นี่ รอเบิ่งรอชมเนาะจ้ะเนาะ ใหม่ๆอยู่ก็มีจ้ะ แดงๆใหม่ๆอยู่ก็เพิ่งออกก็มี ยอดที่นั่นแล้วก็มี นี่แหละจ้ะต้นมะกรูด ยอดหลายเลยจ้ะ เต็ม เต็มต้น อันนี้ก็เป็นมะลิจ้ะ มะลิของเดนมาร์กเนาะจ้ะ จัสมินของเดนมาร์กเนาะ จัสมินไทยก็มี เดี๋ยวอีพาไปเบิ่ง เดี๋ยวตบท้ายด้วยจัสมินไทย อันนี้ภูข้าวตอง ก็งามแล้วจ้ะ งามแล้ว มื้อนั้นก็เอาไปส่งพี่หน่อยแล้วกระถางหนึ่งที่เอเฮ็ดไว้เนาะ ที่เอเฮ็ดไว้ อันนี้คือปลูก เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เอ่อ ผักบุ้งจ้ะ เห็นปะ ปลูกแล้วเอาไปให้พี่หน่อยแล้ว กระถางหนึ่ง อันนี้เหลือกระถางหนึ่ง ผักบุ้งก็งามแล้วพี่น้อง น่าจะได้พัดแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะพัดจักมืออยู่ มื้อนี้มื้ออื่นนี่ละ มื้อแลงก่อน ผักอีตูก็มาแซมนิดๆหน่อยๆจ้ะ ไอ้ต้องถอนผักอีตูออกนี่ ออกไปปลูกแยก แยกไปเนาะจ้ะเนาะ กำลังงามจ้ะ กำลังงาม บวบงูจ้ะ เนี่ยคือบวบงู ได้บ่กี่ต้นรอบนี้เลยบ่ได้ให้ผู้ใดเนาะจ้ะ เอ๊ะปลูกไว้เองเลย ปลูกกินเอง เพราะว่ามันบ่มันบ่มี มันบ่ได้หลายแหม ได้ประมาณห้าต้นนี่ล่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวสิไว้ถ้าเอาแนวก่อนน่ะนะ ถ้าได้แนวของปีนี้ก่อน จั่งสิว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้ถั่ว ถั่วข้างนี่เป็นถั่วเก่าของปีที่แล้ว ในในในมันโลนถิ่มไว้ เอแค่เอาดิน <laughs> เอาดินมากบแล้วก็ปล่อยให้เขาขึ้นเองนะจ๊ะ ก็คือถือคิงบักคักเลยบักถั่วงามคักจ้ะเชื่อยอดขึ้นปานนี้แล้วจ้ะบ่ทันได้เห็นช่อดอกทันได้เห็นช่อดอก อ่ะ มีแล้วจ้ะ นี่ ช่อดอก ช่อดอกมีแล้วนึกว่ามันบ่มี เอ๊ะปลูกคือของบ้านเฮาเลยเด้ <coughs> โอ้ย ขอโทษจ้ะ <coughs> จะแพ้อิหยังดอก อันนี้คือเป็นถั่วเบิ่ง ปลูกเบียดเบียดกันเด้นี่ดอกแล้ว ปลูกเบียดเบียดกันดอกยังปานนี่พี่น้อง ปลูกเบียดกัน <laughs> แต่อยากหัว แต่ว่าดินไหม้นะจ๊ะเพิ่นได้ดินไหม้เนาะพุ่นดอกเหลืองเต็มพุ่นละจ้าพุ่นเห็นบ่ดอกเป็นพวงเป็นพวงเลยวันเถาะหน่วยหน่อยก็เห็นแล้ว อันนี้คือเป็นบักเขืออันน้องน้องสะใภ้ลุงเอามาให้เนาะเอบ่ได้ซื้อต้นเนาะจ้ะเนาะส่วนองุ่นก็บ่ทันได้เห็นดอกจ้ะสิได้ดอกบ่บุปีนี้เพราะเอตัดแล้วลงหลายคักต้นองุ่นเนาะอันนี้ต้นบักเขือพี่ก็เจ้าให้มาอันนี้คือตะไคร้ตะไคร้ซื้อมาโลนึงตะไคร้กิโลนึงจ้ะอยู่นี่อยู่ที่นี่ด้วยกันตะไคร้หนึ่งกิโลซื้อจากร้านพี่ตอดมาเป็นตะไดบ่ปีนี้เป็นตะไดกินย้อนบ่ผักหอมเปรย์จ้ะเดี๋ยวไอ้พาไปเบิ่งผักกะแยงอันนี้ผักอีตูที่แยกออกมาจากต้นอันผักอีตูแยกออกมาจากต้นต้นผักบุ้งเนาะจ้ะมันอยู่ในกอผักบุ้งอันนี้เป็นในอันนั้นเด้ในต้นเอ่อถั่วพู <laughs> ขึ้นยากถั่วพูอันนี้เอเตรียมดินไว้สิเอาหยังบูมาลงท่านได้รู้เบิ่งก่อนเตรียมเอ่อกระบะเก่าไว้นะแต่ว่าเดี๋ยวลุงเราไปธุระอยู่ก็เลยฝากลุงซื้อดินเดี๋ยวได้ดินมาเดี๋ยวก็มาดูกัน อยู่หม่องเก่าเนาะจ้ะแต่ว่าเปลี่ยนที่นิดนึง เพราะว่ามีคนแย่งที่ไปเนาะจ้ะเนาะ มีบอดี้การ์ด บักยมฝรั่งจ้ะพี่น้อง เพีย ดกเติบอยู่จ้ะ ใบบังเนาะจ้ะเนาะ พูนข้างในก็มี กากสากอยู่พี่น้อง อ้วนๆจ้ะ จักหน่อยสิพาไปตำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยแต่เหลียวเห็นกับส้มแขวรอแล้วจ้ะ ส้มแขวรอ ไต่ใบจ้ะแล้วอยู่ไต่ใบนั่นเห็นไหม เป็นพวงเป็นแถวอยู่ เดี๋ยวมือรุ่นผ้ามาเก็บไปตำจ้ะ ตำบักยม สตรอเบอรี่จ้ะพี่น้อง ดอกไม้เอะหักมั้งนะ น่าสงสาร พาเบิ่งสตรอเบอรี่ หน้าบ้าน ถือขโมยจ้ะ มีขโมยมาสงสัยมีหนองนกมาแอบ หน่วยใหญ่บ่พี่น้อง สตรอเบอรี่หน้าบ้านจ้ะ เมื่อวานจกให้เพื่อนร่วมงานไปสามต้นสี่ต้นพุ่นละ สี่ห้าต้นอยู่ อันนี้ก็เริ่มแดงแล้วจักหน่อยก็มีเจ้าของจ้ะจักหน่อยก็มีคนมาซิม เดี๋ยวขอเด็ดชิมก่อน นกไหมนกมันลักกิน แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ดอกไม้ลมแห้งลม จัวหักนะจ๊ะ เดี๋ยวถิ่มเด้อนี่สตรอเบอรี่ นี่จ้ะหน้าบ้าน หน้าบ้านมีสร้างจ้ะ นี่คือดอกไม้หน้าบ้านกอเดียวได้นี่พี่น้อง ได้ปุ๋ยขี้ไก่ <laughs> งามบักคักหนึ่ง นี่สีส้ม คนละสีจ้ะนั่น คนละสีแต่ก็งามไผงามมันเนาะ เด่นชัดมากสีส้ม ช่อเต็มเลยจ้ะช่อน้อยลูกน้อยกำลังออกเปียเต็มอยู่ ปุ๋ยขี้ไก่เด้อพี่น้อง ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่อัดแทง เอามาใส่เนาะจ้ะนี่ละงาม บ่ ปุ๋ยขี้ไก่ ดอกช่อน้อยๆกำลังออกเต็มเลย นี่แหละจ้าลมแฮงเราก็เลยหักหญ้าบางเนื้อ เอาถิ่มแล้ว เสียดายเนาะ เดี๋ยวนี้ลาเวนเดอร์จ้ะลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์น้อย ส่วนนี้ก็ลิลลี่จ้ะทันได้บาน นี่แหละจ้าสวนป้าเอเนาะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปเอ่อเล่าเรื่องเนาะจ้าเดี๋ยวเอ่อ ขอป้าเอ เฮ็ด ธุระก่อนเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้มีธุระหลายหลายงานก็หลายจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าเอด้วยนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้าสวัสดีจ้า